โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย infinitiyxtreme จะมาเล่นเกม The Witch House กันนะ หลังจากที่มีน้องสาวคนหนึ่งในที่ผมรู้จักนะฮะ เขาแนะนำมาให้ลองเล่นดู ก็ spoil ไว้อย่างคือระวังหมีไว้ โอเค เราจะมาเล่นกัน โอเค เริ่มเลย เนื่องจากผมเล่นไปหน่อยนึงแล้วนะ ก็อาจจะรู้บางจุดนิดหน่อยนะ แต่ก็พยายามเล่นแบบไม่ให้ ไม่ใช่สุดเก่าเออ ง่ายๆแค่นั้นเอง อ่า ตัวเอกเราฟื้นมาในป่านะฮะ ปึ๊บ หันซ้าย หันขวา ให้กด X แล้วให้ดูที่ไอเทม แล้วจะมี letter นะฮะ ให้อ่าน read โอเค ไม่ for you เอ่อ เธอจะปฏิเสธไหมที่จะอยู่บ้านใหม่ ไม่สิ เธอจะปฏิเสธไหมที่อยู่บ้านของหล่อน Stay away for forest แต่ฉันหวังให้เธออยู่ในป่าเหรอ Hope to see you home soon ขอให้มีความหวังในบ้านใหม่เหรอ อืม จากพ่อ อือหือ กระตุกมาก อัดกระตุกมาก อืม ถ้าไปข้างบนก็จะเป็นบ้าน ส่วนถ้าลงข้างล่างจะเป็นป่า โอเค คุยกับแมวก่อน Black cat you are up and เอ่อ and ฮะ อ๋อ จะขึ้นหรือลง ฉันฉันขึ้นก่อน โอเค The way pocket เพราะไอ้กุหลาบบ้านี่ อุ้ย ไม่ใช่ โอเค สำหรับคนที่คิดจะแคสเกมนี้นะ ขอบอกเลยว่าคุณต้องมีโปรแกรม Camtasia Studio นะฮะ เพราะมันจะเป็นโปรแกรมเดียวที่สามารถอัดเกมนี้ได้ อื้อหือ แม่งโคตรเลย อ่ะ เราก็เข้าไปในนี้ แล้วก็เจอ something เก็บ take it ก็จะ match it มีด เดี๋ยว อ่านอีกรอบก่อน how to use item item are not ไม่สามารถใช้ได้เลย ต้องใช้อะไรสักอย่างก่อน บลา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 ต้องเปิดที่เมนู บลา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  ไม่ฟังต่อแล้ว โอเค ใช้ไอเทมกันแล้วกัน cut the rose อุ๊ มันตัดไม่ได้ครับ ขอบคุณ จริงๆผมเล่นไปแป๊บเดียวแล้วก็เลิกนะ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาจะเล่น เอาแมวหาย เล่นถึงตรงเนี้ย แล้วก็ไม่เล่นต่อเนื่องจากงานเยอะมาก เลยไม่ได้อัพคลิปอะไรเลยนะ อืม อาจจะสองนาทีละ อืม โอเค ทางเคลียร์ละ อะ อ๋อ อ๋อ มาฉีดพัง เดินตรงมาใช่ไหม โอเค โอ้โห โคตรกระตุกเลยเพื่อนเอ๋ย frame rate ตก เลย แบ็คแคท อืม What is this นั่นอะไรอ่ะ อืม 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 So the way out the bucket up you by lost อืม อ๋อ ประตูเปิด โอ้โห ภาพแม่งโคตรกระตุกอ่ะ โอ้ โยกนะก็ดิ อยู่ต้อง เธอต้องการจะไปที่นั่นใช่ไหม อืม ไปแน่ My well if you can leave อืม เธอไม่ควรจะเชื่อมันนะ แต่ฉันจะไป เข้าไปแล้วฮะ อืม ผมอยู่ได้ไม่นานแล้วเนี่ย อืม ในบ้าน อืม ไม่มีอะไร เข้าไปข้างในดู อืม ทำอะไรดีวะ หาห้อง หาห้อง อะไรวะ เสียงอะไรวะ อืม ทำอะไรได้ไหม เออ คำไมลงยินดีต้อนรับสู่บ้าน ดูในห้องเหรอ มาในห้อง อ้าว หาย เออ ฮึ ฮึ ฮึ